สวัสดีครับ เอฟ ซี สะท้อนแสงนะครับ แอดกำลังจะ มุ่งหน้าไป ซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง ครับเข้าไป ซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ จะชิดขวาไว้นะครับ ออกจากบิ๊กซี เพราะว่า จะต้องกลับ เอ่อเขาเรียกว่าเลี้ยวเข้าซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง เนาะ ซึ่งตรงนั้น ไฟแดงสัญญาณไฟแดงเปิดแล้วนะครับ แล้วก็เปิดทางให้เรากลับรถเข้าไปในซอย หนึ่งร้อยสิบสอง ได้โดยตรงนะครับ ก็เป็นการสะดวกนะ มีสัญญาณไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองนะครับ ให้รถ นะครับ เอ่อให้สัญญาณจราจรให้รถสามารถ เลี้ยวเข้าซอยได้นะครับ มันก็สะดวกไม่ต้องกลัว เกิดอุบัติเหตุนะครับ เพราะว่า รถฝั่งนู้นก็หยุดนะครับ ฝั่งเราก็สามารถไปได้สะดวก กลับรถก็สะดวกนะครับ เลี้ยวเข้าปั๊มก็ได้ บางคนไปเติมน้ำมันเนาะ แต่อาจจะไปทางบดินทร์นะครับ ก็ต้อง เลี้ยวเข้าซอยไปนะครับ ทะลุไปยังซอยรามคำแหง ห้าสิบสาม ได้ ไปรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่ง ได้ ไปทางศรีวรา ทาวอินทาวอินทราภรณ์ ไปทางเขตวังทองหลางได้ เอาไปทาง เอ่อเรียกอะไรเมงจ่าย สุนทรธรรม ประชาอุทิศได้หมดเลยนะครับ เข้าไปทางลัดนะครับ เอฟ ซี ก็ ชุ่มฉ่ำเลยนะครับ เมื่อวานตอนเย็นฝนตก กระหน่ำแถว แจ้งวัฒนะนนทบุรีน้ำท่วมขัง ส่วนแอดตั้งใจว่าจะไปออกกำลังกายนะครับ ไปไม่ได้ฝนถล่มแล้วของอยู่หลังรถก็มีน้ำมีอะไรเต็มไปหมดเลย เพราะว่ายังเอาขึ้นบ้านไม่ได้นะครับ น้ำ ฝนตกช่วงหัวค่ำเมื่อวานนะครับ แต่ก็ไปซื้อของ ที่แมคโครของใช้กับข้าวนะครับ อาหารแห้งหมดไป สามพัน กว่าบาทนะครับ ตุนไว้สี่นานๆทีนะ สิ้นเดือนซื้อครั้งหนึ่งแล้วก็ซื้อเยอะนะครับ เงิน หนึ่งหมื่น บาทแทบไม่มีค่านะ เอฟ ซี เหมือนรัฐที่แจก หนึ่งหมื่น บาทซื้อกับข้าวอาหารแห้งอะไรครั้งหนึ่งก็หมดแล้วเกือบครึ่งหมื่น มันไม่ได้เยอะอะไรเลยนะทุกวันนี้นะครับ ก็ ดีใจกับกลุ่มเปราะบางนะครับ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คนพิการที่จะได้รับเงิน ภายในสิ้นเดือนนี้นะ ประมาณ ยี่สิบห้า เริ่มจ่ายแล้วนะครับ ยี่สิบห้า เป็นเป็นต้นไปนะครับ ห้า กันยายนนี้ก็อีกประมาณ ไม่กี่วันเองนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ที่ได้เงินจากรัฐบาลมาเยียวยา บางครอบครัวนะครับ เงิน เป็นของหายากนะ ได้มาก็ค่อนข้างลำบาก เขาก็ดีใจนะ ต่างจังหวัดที่ดูในภาพข่าวแห่แหนไป เปิดบัญชีบ้าง ผูกพร้อมเพย์บ้าง เพราะว่ารัฐเนี่ยจะโอนเงินผ่านบัญชี ธนาคารโดย พร้อมเพย์นะครับ น่าจะผูกตามหมายเลขบัตรประชาชนเหมือนที่บางท่านเนี่ย วัยเกษียณเนาะได้รับเงินบำเหน็จบำนาญก็เช่นได้รับจากประกันสังคม จากรัฐส่วนใหญ่เขาจะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะครับหมายเลขบัตรประชาชนเป็นหลักเลยนะครับ ก็ต้องไปตรวจสอบให้ดีนะครับ เช้านี้อากาศ ก็ มีแดดนะครับมีแดดออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าเย็นๆก็น่าจะมีฝนอีกฝนนี้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะเมื่อวาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะพยากรณ์อากาศไว้ก็แม่นนะตกหนักจริงๆวันนี้ก็จะน่าจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะลดน้อยลงกว่าเมื่อวานนิดนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมีพายุนะครับหางพายุจากเวียดนาม ก็จะเข้ามามีผลกระทบต่อไทยบ้างนะบางส่วน ริมโขงก็อาจจะมีน้ำเอ่อล้นนะครับก็ เป็นกำลังใจให้ทางอำเภอท่าบ่อหนองคาย นะครับหรือแนว ริมโขงอื่นๆที่มีน้ำเอ่อล้นเข้าไปใน บริเวณบ้านนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับทั้งหนองคายนครพนม มุกดาหารหรือแม้แต่ สกลนคร ก็อาจจะมีผลกระทบนะเลยอย่างเงี้ย แอดให้ดูรางรถไฟฟ้านะ <laughs> เราคุยกันเพราะว่าแดด มันมันมันแยงตา เอฟ ซี นี่ตรงนี้ก็มีรถเมล์ผ่านเห็นไหมครับรถเมล์ไปแล้วคันหนึ่ง เลนเลนขวาเนี่ยรู้สึกว่าจะชะลอตัวนะรถจะเลี้ยวเยอะนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆเมื่อเช้าก็ มีคลิปที่ หน้าบิ๊กซีตอนแอดมาซื้อโจ๊กนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ขากลับนะครับ เอฟ ซี ก็ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้ครับ ขอ เอฟ ซี มีความสุขราบรื่นในการทำงานทั้งวันนะครับผมสวัสดีครับ